สิบปีลำซาวปีลำจึงเห็นความมายามังเขาคนเล่าจึงเห็นหน้าเจ้าเธอเดียว เป็นคำพังเพยเศร้าอีสานครับผม ขอกราบสวัสดีครับ อยู่กับช่องบ่าวทองใบ channel ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มาเกิดกายเฮเมืองอีกละครับผม วิถีชีวิต บ้านนอกท้องถิ่นอีสานนะครับเนาะบ่าวทองใบเลี้ยงไก่แบบบ้านๆครับผม เดี๋ยวไป ให้อาหารไก่กันครับผม ไปรับชมกันเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ละครับ คลิปหน้าจึงพบกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามกดกระดิ่งไว้ให้บ่าวทองใบ channel นำในเด้อครับผม ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับที่แวะมา เป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวทองใบครับ เนื่องจากว่าอาการบ่ค่อยดีปะครับ เริ่มสิเป็นหวัดเนาะฝนตกหนักๆกันมา สามสี่มื้อครับผม อาการบ่ค่อยดีเป็นหวัดครับผมมื้อนี้ ถ่ายกะบ่ได้ดีปานใด ขอบคุณครับ ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณครับ ไปแล้วครับคลิปหน้าจึงพ้อกันใหม่ครับผม